สวัสดีค่ะท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน เด็กหญิงไข่ปิ้งมาสวัสดีค่ะ เออ ไข่ปิ้งมาสวัสดียามเช้าค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเมื่อเช้านี้นะคะ ก่อนที่แม่จะออกไปทำงานนะคะ ค่ะ เด็กหญิงไข่ปิ้งเขาก็มาทักทาย พ่อพ่อแม่แม่จ้า สวัสดีจ้า ค่ะ เดี๋ยวตอนสายๆนี่ก็เริ่มอากาศร้อนนะคะ ยามเช้าเนี่ยเด็กๆก็จะมีความสุขมานอนเล่นนอนอะไรกับแม่นะคะ แม่ก็เอาออกจากกรงค่ะค่ะ ก็กินข้าวกันแล้วนอนสบายเลย ตาแป๋วเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวแม่ก็จะเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็รีบออกไปทำงานนะคะ ออกไปทำมาหากินแต่ก่อนไปเนี่ยแม่ก็มาเล่นกับลูกๆก่อนนะคะ นี่ดูนะคะ ไข่ทอง ไข่ทองก็ตาแป๋วเลย <laughs> ฮะ ไข่ทองก็ตาแป๋วค่ะ นี่นะคะ บรรดาไข่ทั้งหลายนะคะ ค่ะ เด็กๆเขาแข็งแรงกันดีนะคะ กินอิ่มกันนะคะ กินข้าวเช้ากันแล้ว โอ้ย ส่วนพี่อ้วนนะ พี่อ้วนก็กินบนเตียงเหมือนกัน ก็ยังไม่เสร็จเลยนะ พี่อ้วน อ้วนเขากินอร่อยอร่อยนะคะ ตั้งใจกินมากเลยนะคะ อร่อยไหมลูก อร่อย อร่อยจังเลย ค่ะ ก็เป็นภารกิจ อ่า ปกติของคนเป็นแม่นะคะ เช้ามาเนี่ย ก็ตื่นแต่เช้ามาดูแลเด็กๆนะคะ หาข้าวหาน้ำให้กินค่ะ ว่ายังไงเล่นคัตตันบัต อันนี้เป็นคัตตันบัตสะอาดนะคะ ไม่ ยังไม่ได้ใช้นะคะ เด็กๆเขาชอบเล่นกันมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็อากาศเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่น่าสงสารเด็กๆมากนะคะ ถ้าเป็นช่วงหลังเที่ยงไปแล้วเนี่ยจะ จะร้อนมาก ร้อนจัดเลยค่ะ พารวย ส่วนพารวยเขาก็อากาศยามเช้ายังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็มานอนข้างหน้าต่างสบายใจเลยค่ะ นะคะ พารวยเขาไม่ยุ่งกับใครค่ะ พารวยเป็นเด็กดี ค่ะ ทีนี้พอหลังตอน หลังจากแม่ไปทำงานแล้วนะคะ ทีนี้ก็พ่อเขาอยู่บ้านเขาก็ส่งคลิปมาให้นะคะ เด็กๆก็ร้อนกันมากดูนะคะ แม่ก็เปิดพัดลมไอเย็น พ่อเขาเปิดไว้ให้อะนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่งคลิปมาให้แม่ดูว่าเด็กๆอยู่บ้านเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าแม่ก็เป็นห่วงพวกเขาอะนะคะ ค่ะ ตอนกลางวันนี่ก็ร้อน พัดลมนี่ก็เปิดทั่วบ้านเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีพัดลมเป่าใส่กรงให้เด็กๆเขาด้วยค่ะ นี่นะคะ กระโดดกันด้องแด้งด้องแด้งนะคะ เวลาแม่ทำงานเนี่ยแม่เห็นคลิปลูกๆแล้วแม่ก็มีแรงทำงานก็มีความสุขนะคะ อย่างน้อยก็ยังมีพ่อเขาเนี่ย ถึงเขาจะตกงานตอนนี้ก็คือเขาก็ยังดูแลเด็กๆแทนแม่ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็แบ่งหน้าที่กันนะคะ ดูนะคะ อากาศร้อนจริงๆเลยค่ะ พัดลมนี่เปิดทั่วห้องเลยนะคะ ต้อนลูกๆเข้าบ้านให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าร้อนจัด น้ำนี่มีให้ทุกจุดเลยค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้พ่อเขาก็คงจะเปิดประตูออกไปเปิดน้ำบนหลังคานะคะ ค่ะ นี่นะคะเขาก็ถ่ายมาให้แม่ค่ะ ส่วนไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มนี่นะคะที่ว่าเขาเป็นไส้เลื่อนอยู่นี่นะคะ ที่มองไปก็เห็นเนี่ยนะคะ เป็นกลมๆเนี่ย ก็เดี๋ยวแม่นะคะ ก็จะพาไปให้คุณหมอตรวจอีกทีหนึ่ง เอ่อช่วงวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยนะคะ ช่วงอาทิตย์สิ้นเดือนที่จะถึงเนี่ยค่ะ จะพาไข่ต้มไปให้หมอเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าคุณหมอบอกว่าพร้อมที่จะผ่าได้เมื่อไหร่อ่ะแม่ก็จะพาไข่ต้มไปเลยนะคะ ก็แม่ก็กราบขอความเมตตาท่านผู้ใหญ่ใจบุญด้วยนะคะ เมตตาไข่ต้มด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตกลับไปทำงานก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ